พระคริสต์เป็นจุดจบของธรรมบัญญัติจบปะ พี่น้องที่รักครับวันนี้เราจะศึกษากันในฮิบรูบทที่13ข้อ9แล้วก็โรมบทที่10ข้อ4ซึ่ง ข้อความนั้นมาจากข้อนี้ถ้าพี่น้องดูจนจบพี่น้องจะเข้าใจถึงจุดยืนที่ถูกต้องและรู้ว่าทำไมเราต้องไม่กลับไปที่ธรรมบัญญัติใครอยู่เบื้องหลังพระเจ้าใช้แค่ไหน โอเค พี่น้องครับเราอยู่ในช่วงของ การครอบครองด้วยการเข้าใจ ข่าวประเสริฐแท้โอเคการที่เราจะมีชัยชนะ เหนือซาตานซึ่งจริงๆแล้ว <laughs> เรามีฤทธิ์อำนาจเหนือมันสิทธิอำนาจมันไม่มีอยู่ที่พระเยซูพระเยซูอยู่ในเราสิ่งเดียวที่มันมีคือคำโกหกในฐานะ พ่อของการมุสาบิดาของคอลเซ็นเตอร์วันนี้เราจะดูกันในพระคัมภีร์แล้วผมสัญญาเลยถ้าพี่น้องไม่ไปไหนปุ๊บวันนี้จุดยืนทั้งหมดความเข้าใจรวมทั้งคำถามหลายเรื่องจะหลุดออกและพี่น้องจะมาถึงความเข้าใจเรามองรวมทั้งมองอุบายออกด้วยโอเคเอาล่ะเราจะไม่เสียเวลาดำดิ่งไปที่พระคำของพระเจ้ากันเลย พี่น้องที่รักครับ ดูนะครับพระคัมภีร์บอกว่าอย่าหลงไปตามคำสอน แปลกๆต่างๆโอเค ดูนะแสดงว่าจริงๆแล้วคำสอนแปลกๆต่างๆสิ่งที่เราต้องเรียนรู้คืออันแรกนั่นเป็นการหลงไปครับโอเคคำสอนแปลกๆต่างๆเป็นการหลงออกไปจากความจริงโอเคไปไม่ได้ตรงหลงไป สองครับต่างๆแปลว่ามีเยอะ พี่น้องเห็นยังมีเยอะครับฉะนั้นพี่น้องไม่จำเป็นต้องเสียเวลาไปศึกษาไอ้แขนงอันไหนเทียมไงบ้างพี่น้องเพียงแต่รู้จากความจริงแล้ววันนี้ผมสอนความจริงเมื่อพี่น้องรู้ความจริงอย่างนี้ปุ๊บพี่น้องเช็คได้ทุกอย่างต่อไปบอกว่าเพราะเป็นการดีที่จะให้ใจเข้มแข็งโดยพระคุณพี่น้องที่รักคำว่าใจในที่เนี้ย ในภาษากรีกมันสามารถแปลได้ทั้งหัวใจและจิตใจซึ่งหัวใจก็คือวิญญาณแต่ เรารู้ว่าโอเคจำไว้กฎข้อหนึ่งคือพระคัมภีร์จะไม่ขัดกันในฮิบรูบทที่12ข้อ23เนี่ยบอกชัดเจนว่าวิญญาณจิตของผู้ชอบธรรมถึงซึ่งความสมบูรณ์ฉะนั้นตรงนี้จึงไม่สามารถแปลว่าวิญญาณแต่หมายถึงจิตใจ พูดง่ายๆคือเข้าใจไหมวิญญาณของเราจะไม่เข้มแข็งขึ้นเพราะวิญญาณเราสมบูรณ์แล้วแต่สิ่งที่จะเข้มแข็งคือจิตใจครับโอเคพระคัมภีร์บอกว่าเป็นการดีที่จะให้จิตใจของเราเข้มแข็งโดยพระคุณฉะนั้นพี่น้องเห็นยังสิ่งที่จะทำให้จิตใจของเราเข้มแข็งโดยพระคุณซึ่งผมบอกเลย อันนี้แหละเป็นเรื่องเดียวกันกับที่เปาโลบอกในโรมบทที่12ข้อ2ก็คือการรับการเปลี่ยนแปลงจิตใจถามว่าแก่นหลักของการรับการเปลี่ยนแปลงจิตใจมันคืออะไรก็คือทำให้จิตใจนั้น สอดคล้องกับวิญญาณซึ่งสมบูรณ์แล้วอันนี้ก็เหมือนกันทำให้ใจเข้มแข็งโดยพระคุณก็คือทำให้ใจของเราเข้มแข็งก็คือสอดคล้องกับสิ่งที่อยู่ในวิญญาณ มาถึงตรงนี้ก่อนถามว่าพระคุณคืออะไร พระคุณคือการได้รับสิ่งที่ดีต่างๆฟรีๆทั้งๆที่ไม่สมควรพูดง่ายๆคือได้ของดีฟรีๆโอเคพระคัมภีร์ตอนนี้บอกเลยว่าอย่าหลงไปตามคำสอนแปลกๆต่างๆแต่ดีกว่าเป็นการดีไม่ใช่ดีกว่าเป็นการดีครับที่จะให้จิตใจของเรานั้นเข้มแข็งโดยพระคุณโดยการที่เราได้รับสิ่งที่ดีต่างๆฟรีๆจากพระเจ้าดูต่อไปบอกว่าไม่ใช่โดยกฎเกณฑ์เรื่องอาหารพี่น้องเห็นยังฉะนั้นจริงๆแล้วคำสอนแปลกๆต่างๆเนี่ยมันจะเป็นเรื่องกฎเกณฑ์ครับโดยเฉพาะ ในตอนนี้คือกฎเกณฑ์เรื่องอาหารอะไรกินได้อะไรกินไม่ได้พี่น้องนึกว่าไหมซึ่งในโรมบทที่14ข้อ17เปาโลพูดชัดเลยครับว่าแผ่นดินของพระเจ้า โอเคเป็นเรื่องไม่ใช่เรื่องการกินการดื่ม แต่เป็นเรื่องของความชอบธรรมเป็นเรื่องของสันติสุขความชื่นชมยินดีในพระวิญญาณบริสุทธิ์ซึ่งเราจะไม่กล่าวในที่นี้เพราะว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่เป็นเฉพาะเรื่องที่เราเชื่อในพระเยซูคริสต์เป็นเรื่องส่วนตัวแต่มันหมายถึงการอยู่ท่ามกลางพี่น้อง ยังไงที่จะไม่ทำให้พี่น้องเสียใจยังไงที่จะมีสันติสุขระหว่างพี่น้องซึ่งมันหมายถึง ไม่เพียงแต่รู้ว่าอะไรดีไม่ดีแต่บางอย่างดีทำได้แต่ก็ไม่ทำที่จะดำเนินชีวิตในความรัก โคโลสีบทที่2ข้อ16ก็พูดถึงเรื่องนี้ครับว่าไม่ใช่เป็นเรื่องของอย่ากินอย่าแตะโอเคจำไว้ว่าเรื่องของพระเจ้าจริงๆข่าวประเสริฐเป็นเรื่องพระคุณคือการที่เราได้รับสิ่งที่ดีต่างๆฟรีๆทั้งๆที่ไม่สมควรพระเยซูได้ทำให้เราหมดแล้วสิ่งที่เราต้องทำอย่างเดียวคือเชื่อและคงอยู่ในความเชื่อต่อไป แต่พวกคำสอนแปลกๆต่างๆมันจะเป็นเรื่องกฎเกณฑ์ครับ ดูต่อไปนะก่อนที่ผมจะสรุปบางอย่างให้ฟังแล้วก็ พระคัมภีร์พูดชัดเลยว่าซึ่งจะไม่เป็นประโยชน์แก่คนที่ดำเนินตามเลยก็คือไอ้เรื่องกฎเกณฑ์กินไม่กินอะไรนะไม่มีประโยชน์ครับ ซึ่งจริงๆโคโลสีบทที่2ข้อ26ก็บอกอย่างนั้นว่ามันไม่มีประโยชน์ที่จะไปต่อต้านความต้องการของเนื้อหนังด้วยกฎเหล่านี้ซึ่งวันนี้จะไม่อธิบายมากแต่กลับมาที่นี้ก่อนพี่น้องเห็นไหมครับว่าอย่างน้อยพระคัมภีร์ตอนนี้เป็นตอนที่3ผมบอกแล้วทุกครั้งที่มีการพูดถึงข่าวประเสริฐอื่นข่าวประเสริฐ เทียมเท็จหรือว่าคำสอนแปลกๆจะมีคำหนึ่งโผล่มาด้วยเสมอนั่นคือคำสีเขียวคือคำว่าพระคุณครับสิ่งนี้แปลว่าอะไรสิ่งนี้แปลว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่มีการบิดเบือนข่าวประเสริฐแท้หรือคำสอนที่ถูกต้องมันจะบิดเบือนพระคุณครับจำไว้เลยนี่คือแก่นครับฉะนั้นนี่เป็นวิธีเช็ครู้ได้ไงว่าไหนเป็นข่าวประเสริฐเทียมเท็จถ้าไม่ใช่รับเอาด้วยพระคุณแต่จะต้องทำบางอย่างเป็นกฎเกณฑ์รู้เลยครับว่านั่นเทียมเท็จนั่นคือข่าวประเสริฐอื่นนั่นคือคำสอนต่างๆแปลกๆไม่จำเป็นต้องลงไปวิเคราะห์แต่ละอันเรียนเท็จแต่ละอันไม่เป็นคุณแค่เรียนของแท้ มันเหมือนกับคนหนึ่งไปเรียนกรรมไปเรียนหยกไปเรียนเลือกหยกอ่ะ <laughs> แล้วครูไม่ให้ทำอะไรโอเคทุกวันให้กำหยกไว้จน1 ปีคนนี้โมโหมาก บอกว่าผมมาเรียนเนี่ยไม่เคยสอนอะไรเลย อาจารย์บอกว่าโอเคขออีกวันเดียวโอเคหลังจากนั้นก็ส่งหยกให้เขากำบอกอันนี้ไม่ใช่ไม่เหมือนทุกวัน อาจารย์บอกใช่แล้วทุกวันเป็นหยกแท้วันเนี้ยหยกเทียมคุณเรียนจบแล้ว พี่น้องก็จะไหมเราไม่จำเป็นต้องไปศึกษาของปลอมว่ามีอะไรบ้างเราแค่ศึกษาของแท้ว่าจริงๆแล้วอย่างที่ผมบอกพระกิตติคุณหรือข่าวประเสริฐเนี่ยมีชื่อเล่นสั้นๆก็คือพระคุณครับฉะนั้นพระคุณนี่แหละคือข่าวประเสริฐอะไรก็ตามที่เพิ่มเติมมาจากนี้นั่นเทียมเท็จนั่นข่าวประเสริฐอื่นนั่นเป็นการบิดเบือนนั่นไม่จริงข่าวประเสริฐแท้คือเรื่องพระคุณครับพระเยซูได้ตายถูกฝังเป็นขึ้นเพื่อเราสิ่งเดียวที่มนุษย์ต้องทำคือเชื่อนอกนั้นอะไรก็ตามที่ใส่ลงไปเพิ่มเป็นการบิดเบือนเป็นข่าวประเสริฐที่แตกต่างให้ระวังอย่าหาทำ คริสเตียนจำนวนมากเกือบ 100% กำลังถูกหลอก ให้เราดูต่อไปดูนะ พระคัมภีร์โรมบทที่10ข้อ4บอกว่าอย่างนี้บอกว่าเพราะพระคริสต์ทรงเป็นจุดจบของธรรมบัญญัติจบป่ะครับจบไหม โอเคพระคัมภีร์พูดอย่างนี้เลยพระคริสต์ทรงเป็นจุดจบของธรรมบัญญัติดูต่อไปบอกว่าเพื่อให้ทุกคนที่มีความเชื่อได้รับความชอบธรรมพี่น้องเห็นยังพระคริสต์ทรงเป็นจุดจบครับเพื่อให้ทุกคนที่มีความเชื่อได้รับความชอบธรรมถ้าพี่น้องเชื่อในพระเยซูคริสต์ว่าพระองค์เป็นพระเจ้าตายบนไม้กางเขนถูกฝังเป็นขึ้นโอเคพี่น้อง ชอบธรรมแล้วครับพี่น้องรอดเรียบร้อยโอเคแต่ให้ผมอธิบายวันนี้พระเจ้าเปิดเผยบางอย่างแต่ฟังนะพี่น้องเข้าใจไหมแต่พระอันนั้นไอแนวคิดที่บอกว่าเราไม่จำเป็นที่จะต้องทำตามธรรมบัญญัติเรารอดโดยพระคุณแต่หลังจากนั้นเราจะกลับไปทำตามธรรมบัญญัติ ผิดครับนั่นคือไม่จบพี่น้องเข้าใจไหมว่าคำว่าจบปะคืออะไรพี่น้องเคยจบกับอะไรปะถ้าพี่น้องจบกับอะไรเช่นพี่น้องเลิกกับแฟนหรืออะไรอ่ะจบปะก็คือไม่กลับไปอีกฉะนั้นถ้าในที่สุดคุณบอกว่าคุณมาถึงพระเยซูคริสต์จุดจบจากธรรมบัญญัติแล้วยังกลับไปนะมันไม่จบครับนะมันเป็นการถูกหลอก โอเคมันไม่จริงและแท้ที่จริงให้ผมพูดตรงๆ แท้ที่จริงแล้วความจริงของข่าวประเสริฐที่เปาโลต่อสู้โดยเฉพาะในกาลาเทียบทที่2มันคือเรื่องนี้ครับความจริงที่เปาโลต่อสู้คือเราไม่เพียงแต่ชอบธรรมโดยความเชื่อ โดยไม่พึ่งธรรมบัญญัติเราดำเนินชีวิตต่อไปบริสุทธิ์ sanctification โดยความเชื่อโดยไม่พึ่งธรรมบัญญัติ แต่ให้ผมบอกวันนี้สิ่งที่ผมค้นพบฟังดีๆนะให้ผมบอกคุณก่อน ถ้าในที่สุดแล้วคุณยังกลับไปที่ธรรมบัญญัติ คุณไม่ได้จบและแท้ที่จริงคุณกำลังฝ่าฝืนพระคำและถ้าคุณสอนคุณกำลังสอนแบบเนี้ยคุณกำลังสอนผิดคุณกำลังสอนพระกิตติคุณอื่นและแท้ที่จริงตามกาลาเทียเปาโลแช่งคุณครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าไม่ต้องแช่งคุณคุณก็อยู่ภายใต้คำสาปแช่งอยู่แล้วเพราะอะไรครับเพราะเราพ้นคำสาปแช่งเนื่องจากพระเยซูคริสต์แต่สิ่งที่คุณทำเนี่ยปฏิเสธพระเยซูคริสต์ครับ อันตรายมาก อย่าหาทำอะฮะดูนะมีสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจครับว่าจุดจบเนี่ยโอเคให้ผมอธิบายเรื่องนี้ก่อน พี่น้องที่ครับในโรมบทที่11ข้อ6เนี่ยสอนอย่างชัดเจนเลยครับว่า ถ้าเป็นพระคุณก็ไม่ใช่การประพฤติถ้าเป็นการประพฤติก็ไม่ใช่พระคุณอีกต่อไป พี่น้องเห็นยังครับถ้าเมื่อไหร่ก็ตามคุณสอนว่าคุณจะต้องกลับไปที่ธรรมบัญญัติซึ่งธรรมบัญญัติเป็นเรื่องการประพฤติครับ สังเกตเนี่ยยอห์นบทที่1ข้อ17บอกว่าธรรมบัญญัติมาทางโมเสส ส่วนพระคุณและความจริง มาทางพระเยซูคริสต์เห็นยังพระคุณมาทางพระเยซูคริสต์แปลว่าธรรมบัญญัติไม่ใช่พระคุณพี่น้องเห็นยังและถ้าคุณกลับไปที่ธรรมบัญญัตินั่นเป็นการประพฤติถ้าการประพฤติก็คือพระคุณไม่ใช่พระคุณอีกต่อไปถ้าไม่มีพระคุณไม่มีความรอดเพราะอะไรด้วยว่าซึ่งเราทั้งหลายรอดนั้นก็รอดโดยพระคุณเพราะความเชื่อพี่น้องเห็นยังอย่าหาทำอย่าหาทำถ้าคุณเลิกถ้าคุณสอนแบบนี้เลิกสอนให้ผมบอกคุณตรงๆสิ่งที่คุณสอนเป็นความเทียมเท็จโอเคเป็นสิ่งที่ผิดเป็นสิ่งที่โกหกและนำคนไปสู่ความพินาศเป็นการล่วงประเวณีฝ่ายวิญญาณเป็นสิ่งที่ต้องกลับใจให้ผมอธิบายฟังนะครับ แท้ที่จริงแล้วคำนี้ <coughs> คำว่าจุดจบเนี่ยแปลว่าเป้าหมายครับ พี่น้องเห็นยังแท้ที่จริงถ้าแปลความหมายหนึ่งคือ ดูนะครับที่บอกว่าพระคริสต์ทรงเป็นจุดจบของธรรมบัญญัติพูดความหมายก็คือว่าธรรมบัญญัติเนี่ยเป้าหมายของธรรมบัญญัติคือพระคริสต์ พี่น้องเข้าใจไหมครับ ซึ่งพี่น้องไปดูพระคัมภีร์หลายตอนเช่นฮิบรูบทที่10ข้อ1บทที่8ข้อ5โรมบทที่2ข้อ20โคโลสีบทที่2ข้อ17เนี่ยจะพูดถึงการที่ ธรรมบัญญัติเป็นเงา ชี้ไปถึงตัวจริง ฉะนั้นพี่น้องเห็นยังฟังดีๆนะ ฉะนั้นพี่น้องให้ผมยกตัวอย่างอ่ะอย่างเช่นธรรมบัญญัติเนี่ยเป็นแท็กซี่ โอเคพี่น้องขึ้นไปนั่งแท็กซี่บอกว่าไปสนามหลวง เมื่อธรรมบัญญัติวิ่งไปจนถึงสนามหลวงปุ๊บนั่นเป็นเป้าหมายเห็นยัง เขาประสบความสำเร็จแต่ถ้าพี่น้องไม่ลง ในที่สุดแล้วเขาจะพาไปที่อื่นหรือกลับไปที่เดิมพี่น้องเห็นยังระวังครับจุดจบของธรรมบัญญัติหรือเป้าหมายหรือสิ่งที่ธรรมบัญญัติพาไปคือถึงพระเยซูคริสต์ถ้าถึงแล้วคุณไม่โดดลงคุณยังคงนั่งต่อไปคุณโดนโกหกคุณโดนหลอกลวงครับฟังนะ อย่างที่ผมบอกแล้วมารซาตานเนี่ยมันจะบิดวัตถุประสงค์ครับ โอเคธรรมบัญญัติเนี่ยอย่างเช่นตอนนี้ชัดเจนก็คือจุดประสงค์ของธรรมบัญญัติก็คือเพื่อจะชี้คนไปถึงพระเยซูคริสต์พี่น้องเห็นยังโอเคแต่มันบิดครับมันหลอกคุณว่าไม่พระเจ้ายังต้องการให้คุณทำตามธรรมบัญญัตินั่นแหละครับคุณถูกหลอกแล้วเหมือนกับที่มันใช้ตลอดมาอย่างที่ผมบอกต้นไม้แห่งความสำนึกในความดีและความชั่วพระเจ้าใช้ทดสอบให้เชื่อฟังมันมาบิดใช้ทดลองให้ไม่เชื่อฟังความบาปเข้ามา โอเคงูที่อยู่บนทองสำริดอ่ะจำได้งูทองสำริดที่อยู่บนเสาอ่ะใช้สำหรับรักษาโรคคนที่โดนงูกัด โอเคแล้วก็เล็งถึงพระเยซูคริสต์ นี่น่ะอันตรายมากจบตรงนั้นไม่จบครับมารเข้ามาบิดกลายเป็นรูปเคารพเนหุทานเห็นยังรวมทั้ง เสื้อคลุมของกิเดโอนรวมทั้งอีกหลายเรื่องผมจะค่อยๆอธิบายผมมีความเข้าใจมากขึ้นแต่พี่น้องเห็นยังเช่นเดียวกันครับพระเจ้าใช้ธรรมบัญญัติในตอนนี้คือเป็นจุดจบเป็นเป้าหมายชี้ไปถึงพระเยซูคริสต์พระเจ้าใช้แค่นั้นครับแต่ถ้าคุณไม่หยุดปุ๊บมารบิดต่อปั๊บ โอเคเจอให้คุณทำดีและสิ่งที่มารทำก็คือบิดคุณให้หลุดออกจากพระเยซูคริสต์คุณเห็นยังจำไว้ว่าพระคริสต์ทรงเป็นจุดจบของธรรมบัญญัติถ้าในที่สุดแล้ว พูดง่ายๆคือถ้ามาถึงพระเยซูคริสต์แล้วคุณไม่เอาตัวออกจากธรรมบัญญัตินั่นแหละที่ธรรมบัญญัติล้มเหลว เพราะธรรมบัญญัติชี้มาถึงพระเยซูคริสต์พาคุณมาถึงพระเยซูคริสต์แล้วเมื่อถึงแล้วก็จบแต่ถ้าคุณไม่จบคุณโดนมารหลอกเหมือนกับที่ผมบอกในอุทานพระเจ้าใช้แค่นั้นไม่จบ ยังทำต่อไปกลายเป็นรูปเคารพอย่าหาทำเอาล่ะอีกเรื่องนึงที่ผมต้องอธิบาย บางคนเลยงงบอกว่าถ้าอย่างนั้นมันแปลว่าอะไรก็คือถ้าเราจบจากธรรมบัญญัติก็แสดงว่าตั้งแต่นี้บัญญัติ10ประการเช่นอย่ามีพระเจ้าอื่นใดนอกเหนือจากเราแปลว่าเราสามารถมีพระเจ้าได้หลายองค์ใช่ไหม ใช่ป่ะครับ ผมบอกว่าไม่ใช่ครับพี่น้องครับ ให้ผมยกตัวอย่างเพื่อพี่น้องจะเข้าใจอย่างเช่นวันนี้ YouTube เริ่มต้นใช้กฎใหม่ แปลว่าอะไรแปลว่ากฎเดิมคือเขาก็แปลว่ากฎเดิมยกเลิกนะแปลว่านับตั้งแต่นี้ต่อไปกฎเดิมที่เคยห้ามเราทำได้ใช่ไหมกฎเดิมที่เคยอนุญาตเราทำไม่ได้ไม่ครับไม่เกี่ยวเลยแปลว่ากฎนั้นไม่ใช้ เลิกไปแล้วก็คือไม่ใช้ไม่ใช่หมายถึงว่าที่เคยห้ามตอนนี้ทำได้ที่เคยอนุญาตตอนนี้ทำไม่ได้ไม่ครับแปลว่าไม่ใช้กฎนั้นเลยแต่ไปที่กฎใหม่พี่น้องก็จะยังหนึ่งในพันธสัญญาใหม่ที่ชัดเจนตามที่ฮิบรูบทที่8กล่าวฮิบรูบทที่10ซึ่งอ้างมาจากเยเรมีย์บทที่31กล่าวก็คือว่าพระเจ้าเขียนกฎใหม่ในวิญญาณของเรา แล้วกฎเนี้ยมันสูงกว่าครับให้ผมยกตัวอย่างเช่นดูนะ จริงๆแล้วกฎเดิมก็คือธรรมบัญญัติมันเขียนที่แผ่นหินแต่กฎใหม่นะมันจะเขียนที่วิญญาณครับฉะนั้นอยู่นะฟังดีๆนะผลของพระวิญญาณเนี่ย จะเป็นหนึ่งในกฎใหม่ฟังดีๆนะฟังจนจบบอกว่าฝ่ายผลของพระวิญญาณนั้นคือความรักความปลาบปลื้มใจสันติสุขความอดกลั้นใจความปราณีความดีความสัตย์ซื่อความสุภาพอ่อนน้อมการรู้จักบังคับตนฟังนะ เรื่องอย่างนี้ไม่มีธรรมบัญญัติห้ามไว้เลยพี่น้องได้ยินยัง แปลว่ากฎต่างๆเนี่ยที่เป็นกฎที่มาจากผลของพระวิญญาณเนี่ย ธรรมบัญญัติไม่ได้ห้ามครับ ผลของพระวิญญาณหรือกฎใหม่ที่อยู่ในวิญญาณของเราเนี่ยธรรมบัญญัติไม่ได้ต่อต้านเพราะจริงๆแล้วเป็นกฎที่สูงกว่าครับ เข้าใจไหมดูนะอย่างเช่นกฎเดิมอาจจะบอกว่า อย่าเกลียดชังคน แต่กฎหมายบอกว่าจงรักเขาเห็นไหมกฎเดิมอาจจะบอกแค่ว่าอย่าขโมยกฎหมายบอกจงใช้มือทำสิ่งที่ดี ฉะนั้นพี่น้องที่รักครับเลิกวิตกกังวลว่าถ้าเรายกเลิกธรรมบัญญัติแล้วคนจะทำสิ่งที่ชั่วร้ายไม่จริงครับที่สำคัญก็คือเราก็มีพระคัมภีร์ใหม่ แต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้นคือเรามีพระวิญญาณที่อยู่ในวิญญาณของเราแล้วเขียนกฎใหม่ โอเคจงเข้าใจความจริงข้อนี้พี่น้องที่รักครับวันนี้เมื่อคุณฟังสิ่งเนี้ย 6:30 เพลงออกแล้วกฎใหม่ โอเคผมอยากให้คุณไปนมัสการและเริ่มต้นอธิษฐานเผื่อผมมากขึ้นที่ผมจะอธิบายเรื่องนี้อย่างชัดเจนเพราะผมพบว่าสิ่งหนึ่งที่คนของพระเจ้าเนี่ยไม่ยอมทิ้งธรรมบัญญัติเพราะกลัวเรื่องนี้เพราะไม่เข้าใจเรื่องกฎใหม่คิดว่าถ้าในที่สุดแล้วยังเราไม่สอนจริยธรรมตามเอาธรรมบัญญัติแล้วคนจะชั่วร้ายคริสเตียนจะทำตัวชั่วร้ายผมบอกนั่นเป็นการถูกหลอกครับกฎใหม่นั้นสูงกว่าแล้วเขียนอยู่ภายในวิญญาณของเรา พี่น้องเข้าใจไหมถ้าพี่น้องอ่านพระคัมภีร์ดีๆจะรู้ว่าชนชาติอิสราเอลโดนด่าเยอะมากว่าใจของเจ้าแข็งเป็นหินเพราะว่าบัญญัติมันเขียนที่แผ่นหินแต่ปัจจุบันนี้บัญญัติที่ว่ากฎที่ว่านั้นเขียนในวิญญาณของเราครับแล้วบัญญัตินี้สูงกว่ากฎเดิม ฉะนั้นจงเข้าใจความจริงข้อนี้จบนะ โอเคเราจบจากธรรมบัญญัติเพราะชี้เรามาถึงเราไม่กลับไปที่ธรรมบัญญัติอีกเพื่อจะบอกว่าอะไรทำได้ทำไม่ได้เพราะกฎนั้นถูกยกเลิกและเรามีกฎใหม่ที่เขียนอยู่ในวิญญาณของเราให้ผมได้ยินเราพูดว่าเอาละ พี่น้องที่รักครับให้เรามาดูทางซ้ายโอเค Love Thailand 111แปลตามตัวรักประเทศไทย111แปลว่าภายใน3ปีก็คือปี2028เนี่ยโอเคสำคัญยังไงครบรอบ200ปีที่โปรเตสแตนต์เข้ามาที่ประเทศไทยตั้งใจที่จะมีตัวเลข1เกิดขึ้น3ตัวครับ1แรกโอเคมีผู้เชื่อ1ล้านเราเนี่ยเป็นผู้เชื่อ 5-6 แสนท่ามกลาง1ล้านนั้นโอเค1ที่2คือมีศิษยาภิบาลผู้รับใช้ 10,000 คน1ที่3คือมีคริสตจักร 1,000 แห่ง พี่น้องที่รักครับแต่ผมบอกถ้าเราจะเชื่อฟังพระเจ้า ถ้าเราจะเชื่อในข่าวประเสริฐแท้แล้วก็เลิกโดนมารหลอกโดยการกลับไปที่ธรรมบัญญัติเลิกเลยครับรู้เลยว่าจบแล้วเพราะว่าบรรลุวัตถุประสงค์อย่าตกอุบายมารอย่ากลับไปอย่าไปให้มารใช้ธรรมบัญญัติโอเคซึ่งเป็นนิสัยของมันแล้วเป็นสันดานของมันเลยที่จะบิดของที่พระเจ้าใช้เพราะคุณมีแนวโน้มจะเชื่อโดดลงมาแล้วพึ่งพาพระเจ้าอ่านพระคัมภีร์ใหม่แล้วก็พึ่งพาพระวิญญาณที่เขียนกฎใหม่ในวิญญาณของเราแล้วชีวิตของคุณจะเจ๋งมากครับโอเคอย่าลืมนะรวมทั้งโอเคเอาละ1 1ที่1 3ตัวหมดละมา1ที่มาถึงมา1ที่4ดูทางขวาขอบาทหนึ่ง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 พี่น้องครับถ้าพี่น้องได้รับพรสอนขอบาทหนึ่งโอเคสแกน QR code หรือว่าเนี่ยพร้อมเพย์โอนมาให้ผมบาทหนึ่ง แล้วก็เป็นเพื่อนร่วมงานกันอธิษฐานเผื่อผมอย่างน้อย1นาทีแล้วก็กดไลค์กดแชร์ครับ 6:30 เพลงออกโดยเพราะวันนี้ผมบอกแล้วกฎใหม่ โอเคถ้าพี่น้องได้ยินตรงนี้ก็คือกด ปล่อยออกมาแล้วผมตั้งอัตโนมัติไว้ ไปฟังแล้วนมัสการแล้วกดไลค์กดแชร์ช่วยกันทำให้อัลกอริทึมดัน ช่วยกันที่จะทำให้ Facebook เปิดการมองเห็นครับเมื่อพี่น้องโอนมาบาทหนึ่งให้โอนสลิปมา ในคำสอนที่อยู่ที่ Facebook ส่วนในช่อง YouTube Facebook ให้เขียนไปว่าคุณตั้งใจจะทำอะไรพี่น้องที่รักให้เราเป็นเพื่อนร่วมงานกันเราต้องการคำสอนที่ชัดเจนและถูกต้องแบบนี้ โอเคแล้วเราไม่ควรจะเก็บคำสอนนี้ไว้เพราะว่าพระคัมภีร์บอกว่าคำสอนที่ท่านได้รับให้ท่านส่งต่อไป ถ้าคำสอนนี้ทำให้คุณมีอิสรภาพทำให้คุณเข้าใจความจริงโอเคผมอยากหนุนใจคุณกดไลค์กดแชร์ครับแล้วก็อย่าลืมถ้าได้รับพรสอนขอบาทหนึ่งอธิษฐานเผื่อผมให้การเปิดเผยสำแดงและการสอนชัดเจนต่อไปมากขึ้นเรื่อยๆเอาล่ะ พี่น้องที่รักครับให้เราไปที่เรื่องของการรับมหาสนิทเลย มหาสนิทแปลว่าสนิทมากครับพระกายของพระเยซูคริสต์แตกหักเพื่อเราหายดีในนามพระเยซูคริสต์ พระโลหิตพูดสิ่งดีเพื่อเรา พระโลหิตพูดอะไรบ้างโหเยอะมากหนึ่งในสิ่งเหล่านั้น เป็นแลนด์มาร์คเลย เป็นแลนด์มาร์คของ พันธสัญญาใหม่ ก็คือบาปทั้งหมดของเรา ทุกอย่างตลอดไทม์ไลน์ทุกสิ่ง ได้รับการยกทั้งหมดครับ ตราบใดก็ตามที่เราเชื่อและรักษาความเชื่อต่อไปดังนั้นจงมั่นใจในความรอดและจงมั่นคงในความเชื่อ พี่น้องที่รักครับอย่าลืมโอเคกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เรียนบทเรียนนี้ด้วยกันกับคนในครอบครัวเด็กๆก็เรียนได้รับมหาสนิทด้วยกันแล้วก็ตรงไหนยากหยุดอธิบายเรียนในกลุ่มเซลล์โอเคอภิปรายเน้นว่าจะนำไปใช้ยังไงนะอย่าลืมนะแล้วก็ทุกวัน1 ทุ่มผมอยากให้คุณเริ่มต้นติดคำสอนครับ ถ้าคุณได้ยินพระคำของพระเจ้าอย่างถูกต้องโดยที่ไม่มีการผสมปนเปกับธรรมบัญญัติจิตใจของคุณจะเร่าร้อนคุณจะรักพระเจ้าคุณจะเกิดผลฉะนั้นเข้าใจความจริงข้อนี้จบปะโอเคเอาละวันนี้ให้เราพูดพร้อมกันว่าชีวิตของฉันขึ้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 นพูดชาโลมพระเจ้าบอลครับ อาเมน